สวัสดีค่ะน้องเนยสวัสดีค่ะ
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนาะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่ครับผม
เก้าสี่เก้าสี่ครับ
สี่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า ตัดเลนครับ
ทั้งล่างทั้งบนนี่ครับท่านผู้ชม
ถือเอฟซี
ครับผม
น้องบ่าวแอมเนาะ
ไปนะคะ
แมนแมนครับถือไปกันนะครับ
นี่ครับผม สี่ศูนย์เก้า นี่ ถ้าพูดตัดเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเป็นยังว่าได้ทั้งล่างทั้งบนครับผมเพราะว่า สี่เก้าเก้าสี่ นี่ก็เข้าเต็มๆเนาะ
ครับผม
บัดนี้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หันหัวเลขเก้าเป็นเลขหกเพราะว่าแอดมินเคยบอกหลายเทื่อหลายครั้งอยู่ครับว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นตัวเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เข้าทั้งล่างทั้งบนที่ว่าเลขน้องเนยนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนครับงวดที่ผ่านมา
ครับผม
ถือไว้ค่ะน้องเนย
โทษนะครับ
วันนี้ถือว่าโอกาสดีครับผมพอเที่ยงกำลังสิกลับพอดีน้องเนยเลิกโรงเรียนมาพอดีเนาะก็เลยได้มาถามกับน้องอีกครั้งหนึ่งครับผม เป็นต่องวดต่อวิก
ครับผม
ฝันแล้วบ่ลูกงวดนี้
ฝันแล้วค่ะ
ฝันว่าจังไหนลูก
ฝันว่า มีน้องชายคนหนึ่งไปที่ต้นไม้
ผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งไปต้นไม้เพิ่นว่าจังไหนลูกเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
ไปตัดต้นไม้
ไปตัดต้นไม้หัว
ไปตัดต้นไม้ ห่วยไปตัดต้นไม้ตัดเฮ็ดหยังน้อฮะ
มันรกบ้าน
ฮะ
มันรกบ้าน
มันรกบ้านว่าซั่นไปตัดต้นไม้มันรกบ้าน มันรกบ้านเอาตัวเลขมันสิได้มันจะใส่แต่ไปตัดต้นไม้
ใครบอกเลขครับ
ผีค่ะ
ผีบอกเลข
โอ้เป็นผีบ่บัดนี้
ผีอยู่ที่ไหนครับนี่
ผีอยู่ที่ต้น เพราะว่า ต้นนั้นมันมีวิญญาณมาสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ
โอ้มี
้
ครับ
วิญญาณมาตั้งสามสิบปี
โอ้มีตัวมีวิญญาณอยู่หั่นตั้งสามสิบปีบ่าวแอมอยู่ต้นไม้ต้นนั้น
ไว้ ครับ
คือต้นไม้ที่พี่ตัด
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน้องเนย
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ผมยาวบ่
ยาวค่ะ
แก่ไหมลูกแก่ไหม
อืม
แก่ค่ะ
แก่โอ้ผู้หญิงแก่ด้วย
อืม เพิ่นบอกน้องเนยว่าจังไดครับ
สี่ สาม แปด
สี่สามแปดบ่าวแอม
สี่สามแปดครับ
สี่สามแปดเด้อครับท่านผู้ชม
อ้าวขอให้มีโชคให้
เป็นผีผู้หญิงครับผม โอ้คล้ายๆว่าน้องเนยฝันเห็นผู้ชายที่ไปตัดต้นไม้แม่นบ่ครับพอดีเพิ่นก็เลยหรือว่าเพิ่นบ่ให้ตัดแล้วเพิ่นก็เลยบอกเลขจังซี่บ่
ค่ะ
อืมเนาะพอเที่ยงกะน้องเพิ่นย้ายความบ่เป็นนะน้องบ่าวแอมเนาะพอเที่ยงก็เลยก็ต้องเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟัง
ครับ
มันจะเป็นในลักษณะนี้ครับคล้ายๆว่าโอ้เพิ่นก็โศกันซะคุณเนาะ
ครับ
เอาเสียงดังเขาแน่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันคนเริ่มตุ่มโฮมกันแล้วครับช่วงยามมื้อแลงเนาะผู้ชายไปตัดต้นไม้เพราะว่ามันหกหลายอยู่บ้านสิไปตัดต้นไม้ออก
ครับ
แต่ว่าผีอยู่ในต้นไม้นั่น
ครับ
สิว่าเป็นแม่ตะเคียนหรือว่าเป็นหยังก็ได้เนาะหรือว่าเป็นแม่เจ้าหยังก็เราเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เออผีนางไม้ก็ได้จังซี่เพิ่นก็เลยบ่ให้ตัดเพิ่นเลยว่าบอกเลขเอาว่าซั่นประมาณนี้เนาะน้องเนยเนาะ
ผีนางไม้ ครับผม ครับ
ค่ะ
ตัวไหนก็เว้าใหม่เนี่ย
สี่สามแปด
สี่สามแปด สี่สามแปดครับท่านผู้ชม เลขมาสามตัวคือเก่า
สี่สามแปดผีนางไม้บอก นะครับ
แมน
เจ้าที่เจ้าทาง
จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับท่านผู้ชม สามตัวคือเก่าได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ต้องล่องตัดล่องหมุนเอาเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าสี่สามแปดก็ตัดได้แค่สามแปดแปดสาม สามสี่สี่สามแล้วก็แปดสี่สี่แปด
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เนาะมันก็ได้แค่ เท่านี้เองหกจุดหกคู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาเบิ่งหรือว่าบ่แน่อาจจะมาสี่สามแปดตรงๆก็ได้ได้เนาะ
ครับ ครับผม
หนึ่งงวดหนึ่งมันเขาล่างขบวนแล้วบัดนี้
ครับ
มาสามตัวตรงเลยเป๊ะเลยก็เป็นไปได้เลยเนาะ
ครับ
ยังบ่มา
เพราะว่าตัดอยู่ที่บ้าน
ฮะ
เพราะว่าตัดอยู่ที่บ้าน
โอ้ตัดไม้อยู่ที่บ้าน
เพราะว่าตัดอยู่ที่บ้าน
ตัวตัว
เออไม่ไม่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะครับน้องเนยรู้จักไหมครับ
ไม่
ไม่รู้จักบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็บ่ฮู้จักเนาะครับผมเนาะ
อายุน้องเนยเท่าไหร่ละ
แปดปี
แปดขวบ
ครับ
แปดขวบ
ครับ
ตรงกับ
เด้อครับท่านผู้ชมจักสีว่านี่ก็อยู่ในหันอยู่แล้วเนาะ
แต่อยู่ในหันอยู่แล้วครับ
อ่า เอา
อาจบ่มั่นใจอาจสิมาสามตัวก็ได้ได้ครับ
อ่าบ่มั่นใจแต่อาจสิมาสามตัวก็ได้แต่ว่าพอเที่ยงก็บ่เคยถามหรอกว่ามั่นใจหรือบ่มั่นใจมาแต่ละเทื่อเนาะ
ครับ ครับ
ก็บ่ได้ถามจักเทื่อแต่ว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงครับ
แนวทาง
บายแอมกามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลของวันที่สิบหกกันยายน
ครับ
เป็นบายแอมเราะทงสตาร์ด้าชาแนล วี สอง ลากาทอมมี่สามดาวแล้วก็บ่าวเตี้ยครับผมมานำกันหลายช่องครับมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าครับผมขอบคุณน้องขอบใจน้องเนยมากๆนะครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตัวเลขเดี๋ยว
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องเนยค่ะท่านผู้ชมสี่สามแปดสี่สามแปดค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องเนยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ